เวลา 18:27 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 18:32 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลจำนวน 105 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนายวิวัฒน์วงศ์กิติรักษ์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการประธานศาลฎีกานายเกรียงไกรจันยามั่นรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังผู้พิพากษาประจำศาล กล่าวปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนเข้ารับหน้าที่อันสำคัญยิ่งของบ้านเมืองคำปฏิญาณที่ท่านได้กล่าวว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยปราศจากอคติทั้งปวง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและสงบสุขนั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่าความซื่อสัตย์สุจริตและความเที่ยงตรงเป็นกลาง คือคุณธรรมสำคัญสูงสุด ที่จะเกื้อกูลให้ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ด้วยดีจึงขอให้ทุกท่านยึดถือคุณธรรมทั้งสองประการนี้ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และการทำงาน อย่าได้เสื่อมคลายลงเป็นอันขาดและแต่ละคน จะได้สามารถดำรงความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ และสร้างสรรค์จรรโลงความสุข ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้ สมดังคำปฏิญาณอย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งที่ดีงามจงทั่วกัน